กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับในช่วงของเรื่องเล่าข่าวร้อนนะครับแน่นอนครับช่วงนี้ช่วงท้ายของฤดูหนาวใกล้จะเข้าสู่ในช่วงฤดูร้อนกันเต็มทีแล้วนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ยังคงมีอากาศหนาวและเย็นอยู่อย่างเช่นที่ดอยอินทนนท์นะครับเขาบอกว่าเย็นยะเยือกถึงศูนย์องศาสะใจกันหลายๆวันติดต่อกันเลยนะครับเขาบอกว่าไปเที่ยวที่ดอยอินทนนท์นะครับในช่วงนี้ฟินสุดใจอุณหภูมิเหลือแค่ศูนย์องศาเท่านั้นเหมยขาบขาวโพลนเกาะยอดหญ้ากิ่งไม้ทั้งยังมีทะเลหมอกยามเช้าที่สวยงามจากสภาพอากาศที่กลับมาหนาวเย็นอีกครั้งนะครับโดยเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่อากาศหนาวเย็นอุณหภูมิทั่วไปพื้นราบช่วงเช้าประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียสซึ่งนับว่าหนาวเย็นมากๆเลยครับจากนั้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าก็จะอุ่นขึ้นตามลำดับขณะที่ผู้อาศัยอยู่บนดอยอากาศค่อนข้างหนาวเย็นทั้งวันแล้วครับโดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับเช้าวันนี้อากาศถูกรายงานมาจากนายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แจ้งว่าเช้าวันนี้ยังคงหนาวเย็นมากติดต่อกันเป็นวันที่สองโดยเฉพาะที่ยอดดอยวัดได้ต่ำสุดศูนย์องศาเซลเซียสรวมถึงสองวันติดต่อกันขณะที่กิ่วแม่ปานสององศาแน่นอนที่สุดครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมองเห็นทะเลหมอกและชมทิวทัศน์ได้อย่างงดงามโดยเฉพาะที่จุดเดินชมธรรมชาตินั้นงดงามและหนาวเย็นมากๆเลยครับใครที่ชอบลมหนาวต้องไปให้ได้นะครับส่วนที่ยอดดอยและก็กิโลเมตรที่สี่สิบสามมีเหมยขาบโผล่ตามยอดไม้ใบหญ้าสวยงามมากนักท่องเที่ยวก็ยังคงทยอยขึ้นมาเที่ยวอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะยังไม่คึกคักเนื่องจากเป็นวันธรรมดายังคงต้องทำงานแต่ว่ามีการคาดการณ์เอาไว้นะครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คงจะกลับมาคึกคักกันเช่นเดิมครับที่ดอยอินทนนท์นะครับทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือแจ้งว่าสภาพลักษณะอากาศวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับต้องดูแลสุขภาพกันด้วยเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยการคาดหมายสภาวะอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียสสำหรับใครที่เป็นสายเที่ยวแบบ adventure นะครับอยากจะไปสัมผัสลมหนาวเชิญเลยครับที่ดอยอินทนนท์นะครับและนี่ก็คือเรื่องเล่าข่าวร้อนที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับชมและก็รับทราบก่อนใครครับ